สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสียงท่อเจ้า DAIVOLO นะครับผม อันนี้เป็นแบบว่า ถอด จุกลดเสียงออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเสียงเดินเบานะครับผม เป็นรอบเดินเบาครับ ผมจะเบิ้ลให้ฟังนะผม เสียงหนักแน่นครับผมออกเป็นลูกๆนะครับ ถ้าใส่จุกลดเสียงนะครับ จะเสียงออกนุ่มๆไม่ดังมากนะครับผม ครับก็ขอจบการรีวิว เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม